ครับผม อ๋อ พอดีซ้ำเนี่ยครับ พอดีครับ อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องครับ สี่สูบนะครับนะ เครื่องสี่สูบนะครับ นะครับ เครื่องสี่สูบศักดิ์พัฒนาครับ 135 แรงดีครับ 135 แรงนะครับ บริษัทใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นนะ อยุธยานะ อันนี้ซื้อจากตัวแทนอยู่ที่จตุรัสชัยภูมินะครับ ปกติก็ประมาณบรรจุประมาณหนึ่งอุ้ม อุ้มหนึ่งก็ตันนะครับเนาะ ทีนี้พอดีมาต่อขึ้นอีกหน่อยนึง ตัน 2 นะครับนะ ตัน 2 ตัน 2 ศักดิ์พัฒนานะครับ SS 200 นะครับ มีรุ่นใหม่ออกมาจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ นะครับ บรรจุตัน 5 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น SS 200 ครับ 135 แรงครับ ตัวเนี้ยนะครับ ศักดิ์พัฒนานะครับ ต่อถังขึ้นอีกหน่อยนึงครับ ได้ตัน 2 นี่กำลังสีแต่งเครื่องลงเกี่ยวครับเนี่ย เป็นไงครับเนี่ย เป็นไงครับ
ไปนาครับ
อ๋อ ปานใดจะได้เกี่ยวครับ
โอ้ย หลังสงกรานต์อยู่ครับ
หลังสงกรานต์นะครับนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ครับ บ่ต้องรีบครับ ว่าแต่ให้ข้าวมันสมบูรณ์ มันแก่ดีๆ ค่อยเกี่ยวครับ นะ
แม่น
ราคาปีนี้เป็นไงครับ ราคาข้าวครับ ดีบ่ครับปีนี้ครับ
ก็ไคอยู่
ไคอยู่นะ
เออ ไคกว่าครับ
ครับ ครับ นี่นะว่าข้าวหลายพื้นที่ปีนี้ก็บ่ค่อยดีอะครับ
โอ้ย มันมีแต่เขตนี่ล่ะ
เขตนี้นะครับนะ
เขตไอ้เกษตรสมบูรณ์นี่แหละ
ครับ เขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ภูเขียว
มีเท่านั้น
ครับ
นั่นก็บ่เฮ็ดบ่ได้ แต่พวกนครเนี่ย ยังเกี่ยวเขาเนี่ย ว้าวเว้ย เกี่ยวยังเขาเลยน่ะ มาจงไว้ให้เราก็ตันๆ แล้วก็เห็นมันเกิดขึ้นอีก เกิดอะไร ใครว่าเจ้าถึงมื้อนี้ โอ้ย บ่ ตั้งอยู่
เขายังนะรู้ว่าเขายังนะเขาฮอตทิพย์วะเนี่ย ฮะ เนาะ โอ้ ไอ้เขาอย่างครับเนี่ย โอ้แน่นอนแน่เลย มันได้หลายแล้วเขาคิดเนี่ยมันดีครับแต่มันล่มแค่น่ะ ครับ โอ้แน่นอนแน่เลยไม่เห็นโดนแล้วไม่เห็นคนไทยมันน่ะแต่มันแน่นหนามันได้หลายเลยมันหนัก ข้าว กข 10เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย คือ บ่ค่อยมีคนใส่ปานใดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่ามันล้มนะครับ แต่ว่าผลผลิตต่อไร่แล้วก็น้ำหนักนี่ กข 10เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ หนักดีอีหลี ฮวงกะใหญ่กะยาวนะครับพี่น้อง ฮวงกะใหญ่กะยาว คือจั่งข้าว กข 6 ข้าวนาปีนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งต้นข้าวดูเลย ว่าต้นข้าวมันสูงมันใหญ่หลายนะพี่น้อง ข้าว กข 10ครับเนี่ย ดูฮวงพี่น้องเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือมันล้มนี่แหละพี่น้องนะครับ ล้มนะครับ คนก็เลยบ่มักว่าข้าวมันล้มพี่น้อง แต่ว่าเรื่องความแน่นหนา ความใหญ่ความยาวน้ำหนักข้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ย กข 10นี่หนักแท้พี่น้องนะครับ หนักอีหลีนะครับ พี่น้องที่ใส่ข้าวนะครับ พันธุ์นี้สมัยก่อนนะครับ ก็สิรู้ว่านะครับ ฮวงใหญ่นะครับ ฮวงยาว น้ำหนักดีพี่น้องนะครับ พอดีนี่แหละพี่น้อง มันมีข้าวพันธุ์ใหม่เข้ามาหลายๆพันธุ์ เขาก็เลยบ่ค่อยใส่กันพี่น้อง แต่ว่ามีพี่น้องเฮาหลายๆคนใส่นะครับ ข้าวนี่อยู่ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งบ่ยากพี่น้อง ข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ย กข 10เนี่ย มันสิลำต้นสูง ลำต้นใหญ่ แล้วก็น้ำหนักมันสิดี แล้วก็มันมักล้มพี่น้องนะครับเนี่ย กข 10เนาะ โอ้ มักหลายครับเนี่ย แต่ก่อนก็ใส่เดี๋ยวนี้แหละครับ ช่วงหลังมาก็ใส่พันธุ์อื่นเนี่ยอย่างเนี้ย แต่ว่าน้ำหนักดีแท้ กข 10เนี่ย แม่นบ่ เว้าถืกเลยนี่ เว้าถืกอีหลีครับเนี่ย
กข 14ก็บ่ทันนี่
แม่น
กขยังอัน 28 28ก็บ่ทัน
กข 10นี่ครับ น้ำหนักดีอีหลี ฮวงนี่เบิ่งเผินๆเนี่ยนึกว่าข้าวนาปีแล้วเนี่ย แม่นบ่เจ้าว่า
แม่น
เนี่ย ส่ำ กข 6เนี่ย ผมจะได้เปลี่ยนนำว่าปีหน้าครับเนี่ย ไอ้ กข 10เนี่ยแม่
ผมจะมาลงอีกอยู่ครับ เกี่ยวเดือน 10เนี่ย
เด้
ครับ ผมเฮ็ดพันธุ์มาทุกปี
โอ้ มักหลายครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย มักฮวงหลาย เบิ่งเผินๆเนี่ยนึกว่าข้าวนาปีครับเนี่ย โอ้
3 ปีผมจะลงออกเลย
เด้
อันคัดพันธุ์
เอาพันธุ์ใหม่ครับเด้อ
นะ
เอาซื้อข้าวถุงมาหว่านสักถุงหนึ่งเอาพันธุ์
นั่นละ
เด้อ
นั่นละ ผมว่า
ครับ ครับ ครับ
คือว่า 3 ปีนี่โละ
ครับ
3 ปีนี่โละ
เนี่ยพี่น้อง
ขนาดมันรักษายาก
แม่นแม่นครับ มันสิกลายพันธุ์ มันสิกลายพันธุ์นะครับเนี่ย โอ้ มักหลายครับ
ผมมาฟันข้าว 3 ปีแล้วผม
เบิ่งเผินๆเนี่ย นึกว่าข้าวนาปีครับเนี่ย มันต้นใหญ่ต้นยาวหลายเนี่ยครับเนี่ย โอ้ หนัก ก็เรียกว่าเนี่ย หนักแน่น หนาแน่น อุ่นใจหลายยังวะเนี่ย เกี่ยวเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่แปลงนี่หลายปานใดครับเนี่ย พื้นที่เนี่ย
อัน 2 ไร่ครับ
2 ไร่
มันอันห่างด้วยน่ะ มันอัน
แม่น มันห่าง ผมว่ามันห่างอยู่เนี่ย
มันอันหอยเชอรี่
นี่
อันนั่น
โอ้ อันนี้พี่ อันนี้ขนาดว่าห่างนะพี่น้อง คันว่าบ่มีหอยเชอรี่ แล้วก็มันหว่านเกิดเบิดซุเม็ดเนี่ย เบิ่งบ่ได้
บ่ขาดปีละ 2 ตัน
นั่น พื้นที่ 2 ไร่บ่ครับเนี่ย
เออ 2 ไร่
โอ้ พี่น้องเอ้ย พื้นที่ 2 ไร่เนี่ย ถ้าเกิดดีๆเนี่ย บ่ขาด 2 ตันท่านพี่น้อง นี่ของจริงเนี่ย ของจริง กข 10นี่หนักแท้
อัน
นั่น ถ้า บักหอยหยังจะรักษาบักหอยอัน
บอกหอยเชอรี่
ได้กับอัน
ครับ
นั่นน้ำนั่นหนู
หนูสิ ป้าพี่น้องเอ้ย
ขาดน้ำบ่ได้
ขนาดว่าเขาบางๆนี่พี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ผม มาเบิ่งอ้าวผมนึกว่าเขาหน้าปีนึกว่ากข6นี่พี่น้องเบิ่งเผื่อนๆเนี่ย บ่แม่นนะพี่น้องกข10เนี่ย โอ้ยปีหน้าสิบ่ได้เปลี่ยนใส่น้ำติครับเนี่ย
มันล่ม
ครับ
มัน ล่มเขาสิจะเป็นหนักปุ๋ยยูเรียหลายรอบ
แม่นบ่ถึก
มันแค่
เอาปุ๋ยสูตรนะ
เอาปุ๋ยสูตรลงเลย
แม่นผมนี่ใส่ยูเรียรอบแรกรอบที่สองเนี่ยผมเอาปุ๋ยสูตรผสมกับยูเรียครับ
อันนี้บ่ผสมนะปุ๋ยสูตรไป
เนี่ย ป้าที่โถ เนี่ยครับ เขาน้ำปังไหนพี่น้องเบิ่งจากห่วงลำต้นเนี่ยก็ยังเขาน้ำปีก็ยังกข6เนี่ยไหม
ปุ๋ยสูตรล้วนๆเลยนะ
นี่
ย้ำเอามาก
รอบแรกนี่ใส่ยูเรีย
ยูเรีย
รอบที่สองปุ๋ยสูตร
ปุ๋ยสูตรอย่างเดียวเลย
ปุ๋ยสูตรใส่จากถุงตอนรอบที่สองเนี่ย
อันใส่เบิดบ่พอถุงนะครับ
นี่
กับสองไร่น่ะ
ป้าที่โถแล้วรอบที่สามใส่บ่
บ่
ใส่แค่สองรอบนะ
ใส่แค่สองรอบ
พื้นที่2 ไร่ รอบแรกใส่ยูเรีย จากสอบ
ยูเรียกับบ่เบิดพอสอบ
นี่พอถึงสอบอีกรอบที่สองปุ๋ยสูตรหมดจากสอบ
บ่ อัน เบิดเกือบพอสอบละ
เอาสอบหนึ่งซะ
สอบตีไว้ว่าปุ๋ยหมักสอบนึงพอดี
เอา เอาว่า รอบแรกว่าใส่ยูเรียมาถึงสอบรอบที่สองใส่ปุ๋ย
หมัก
หมัก
สอบนึง
สอบเดียว
สอบเดียว
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ย
จบเลย
เขาเบิ่งเพื่อนๆเนี่ยนึกว่าเขาหน้าปีกว่าหกยังวะเนี่ย โอ้ชื่นชมนะครับเด้อชื่นชมชื่นชมเนี่ย มาไทย
นี่มันอันบางกว่าทัพพีแล้วครับ
ครับ นี่ ป้าโถ
ผมจะมาลงเนี่ยเดือนสงกรานต์เดือน6เนี่ยผมจะมาลงให้มันได้เกี่ยวต้นเดือน10
นะ ก่อนน้ำสิมา
ก่อนน้ำสิมา
แม่นบ่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เปลี่ยนลงก็ขอ10บ่ปีหน้าครับเนี่ยผมใส่สันปะตองสันปะตองหนึง
ผม โอ้สันตองกับหางผมก็เคยใส่มาแล้ว
ครับ แม่นอยู่แม่นอยู่แต่ผมมักมาล่มนี่ครับเอาไปมาเกี่ยวเขาล่มบ่ยากดอกรถเกี่ยวได้คือเก่า
โอ้ยคักหลาย
แม่นบ่เจ้าว่า
ตรงนี้
แม่นบ่เจ้าว่า
กันยันมันล่มจะไปหนักปุ๋ยยูเรีย
ใส่ปุ๋ยสูตรครับนะ โอ้ผมจะได้เปลี่ยนแล้วครับปีหน้าเอากข10สว่าลงฮะ เนี่ยไล่ คิดว่าได้บ่เนี่ย2 ตันสิได้บ่เนี่ย
จักปีนี้จักจะได้บ่ได้ผมก็มั่นใจบ่เหมือนกันมันห่าง
เจ้ ดีครับมันบางอยู่ครับนะ ผมว่ากับบางอยู่เอ๊ะเพิ่นคือวานบางเนาะคิดในใจอันดอก
ตัวปีห้อน2 ตันกว่า
เนี่ยบางมองกันหนานะ
2 ตันหน่อยๆ
เจ้
ตัวปีอะ
โอ
อยู่บ้าน้ ปีละ2 ตัน
ครับ
2 ตันกว่า
โอ้ครับสอนครับสอนสอนชื่นชมนะครับเนี่ย โอ้เขายังไงเนี่ยคือยังเขากข6นะปีไหมเบิ่งเพื่อนๆน่ะ โอ้เพิ่งเห็นนะตรงนี้แหละครับเนี่ยผมคิดในใจแล้วมันต้องกข10โอ้คิดเห็นจากงวงเขาลำต้นเนี่ย
ปีนั้น มันแรง
ครับ
ผมใส่ จากไรเนาะว่าอยู่บ้าน ใส่ ไรนึงจะไปใส่สองนา3 ไร่ได้เงินเกือบถึง40,000อ่ะปีนั้นขายแต่พันเด้
แม่นบ่ ป้าดที่โถที่ สอนนะครับนะ
อัน
โอ้ผมจะบ่ได้เปลี่ยนบ่ปีหน้านี่กข10ใส่กข 10เนี่ย
ฮอดบ่ได้ตากเพิ่นไปญาติเดินทงนาเลย
นี่ ครับครับครับ แม่นครับแม่นแม่นโอ้แน่นหนาเนาะกข10นี่สบายใจได้นะครับเนาะ โอ
สบายใจรักษาง่ายว่ากัน
้ นะ
แล้วกข10รักษาง่ายที่สุดเลย
อย่าไปย่านว่ามันล่มเนาะสร้างมันเนาะ
บ่อัน
รถเกี่ยวได้อยู่คือเราเนาะ
เป็นโรคมันก็บ่ค่อยเตี้ยกระโดดก็บ่ค่อยลง
บ่ครับ นี่
ปานใดบ่ลงคือตองแปดติ
ลำต้น ครับ
ตองแปดมันจะก้อนหมู่เลย
แม่นแม่นนี่ผมได้ยินข่าวอยู่เออสันดอกครับพี่น้องเขาหลายคนใส่ตองแปดว่าได้หลายได้หลายท่านแต่มันรักษายากนะครับนะ
รักษายากแล้วน้ำหนักก็เบา
ครับ
ได้หลายจริงๆแต่ว่ามันเบา
เออ ครับ
ถ้าเอาความได้หลายมันสู่ตองแปดบ่ได้แต่น้ำหนักกข10บ่ได้
ครับ นะน้ำหนักนะ โอ้ครับสอนแล้วครับเนี่ยเห็นแล้วแน่นหนาหลายเนี่ย โอ้คือยังเข่านะปีคือยังกกหกเนี่ยไหม ตาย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 โอ
ตองแปด้ ได้หลายก็จริงแต่น้ำหนัก
ครับครับแม่นครับแม่นแม่น
เบาครับ
โอ้แน่นหนาสอนนะครับเด้อสอนน้ำ โอ้
เอาบ้านที่ว่านี่มันก็บ่ล่มเท่าใดดอก
ครับเนาะ
บ่บางทีบ่ล่มเท่าใดดิเขาก็คุ้มเอา
ครับ อ๋อคุณหมอนะครับนะ
จะไปอัดยูเรีย
ครับ